สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินค่ะ เราก็จะมาเจาะเฉพาะ2เรื่องนี้เป็นหลักเลยนะคะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับเรื่องการงานและการเงินของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคมปี 2564 นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการงานนะ จะต้องบอกอย่างนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้หลายๆคนที่เป็นชาวตุลค่อนข้างจะเครียดในเรื่องของการงาน ค่อนข้างจะกังวลนะคะ มันเหมือนกับมีปัญหาเข้ามาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะทำให้บางคนนอนไม่หลับทำให้บางคนเนี่ยเกิดเป็นความเครียดสะสมก็เป็นไปได้ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีตุลบางคน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พลาดงานหรือว่าพลาดโอกาสในการจับชิ้นงานโบแดง จับชิ้นงานใหญ่ๆ พลาดโอกาสที่จะได้รับออเดอร์ใหญ่ๆจากลูกค้ารายสำคัญ ก็เป็นไปได้นะคะในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยสมัยต้องเกริ่นบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่ามีทั้งข่าวดีและเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับใครที่ยังมีงานทำอยู่ขอใช้คำนี้แล้วกันนะ ที่ไม่ใช่เป็นคนตกงานไม่ใช่เป็นคนว่างงานขอให้รอบคอบเรื่องงานให้ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะผิดพลาดในเรื่องของเอกสาร มีเกณฑ์ที่คุณจะตกหล่นในเรื่องของตัวเลขบางอย่างไปนะคะ ขอให้ใช้ความรอบคอบให้มากขึ้นค่ะ และสำหรับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลที่ยังว่างงานหรือตกงานอยู่ ในเดือนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าก็ยังทรงๆตัวอยู่นะคะ มันไม่ได้ชัดเจนว่าจะมีข่าวดีเข้ามาในเร็ววันขนาดนั้นนะ แต่สมัยก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีตุลว่าสามารถที่จะยื่นใบสมัครไปได้เลยค่ะ ข่าวดีอีกประการหนึ่งก็คือคุณจะมีคนรู้จัก มี connection นะคะ มีเพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อนเก่าที่ทำงานเนี่ยจะช่วยหางานให้จะช่วยเหลือคุณสำหรับใครที่ยังว่างงานอยู่นั่นเองนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้บริษัทที่คุณตั้งใจแต่อย่างไรก็ตาม โอกาสใดที่เข้ามาหาชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ จะต้องรีบคว้าไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในหัวสมองของคุณนั้นมักจะคิดถึงแต่เรื่องของการงาน และเรื่องของการเงินเป็นหลักอยู่แล้วนะ และในเดือนนี้อย่างที่สมายบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่ามีทั้งข่าวดีแล้วก็มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ข่าวดีของคุณก็คือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะมารุมเร้าอยู่ในเดือนพฤษภาคม แต่อยากจะบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะสามารถจัดการปัญหาทุกอย่างได้หมดสิ้นไปภายในเดือนนี้เช่นเดียวกันค่ะ มันเหมือนกับว่ามีเหตุการณ์นะคะ หลายเหตุการณ์ด้วยกันเข้ามามารุมมาตุ้มอยู่ในเดือนพฤษภาคม จริงๆแล้วอาจจะมาตั้งแต่ช่วงเมษาแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นเกิดภาวะเครียด เกิดภาวะกังวลนะ แต่คุณจะสามารถคลี่คลายจัดการกับปัญหาต่างๆนานา ให้จบลงได้ให้สิ้นสุดลงได้ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ก็อยากจะแสดงความยินดีด้วยนะคะ เอาใจช่วยนะ ชาวตุลคะอย่าท้ออย่าถอยค่ะ เกณฑ์ที่คุณจะก้าวผ่านอุปสรรค เกณฑ์ที่คุณจะก้าวผ่านปัญหานั้น ใกล้เข้ามาแล้วทุกทีค่ะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ มีร้านค้าเป็นของตัวเอง ในเดือนนี้อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของคู่แข่งนะคะ และเรื่องของการทำโปรโมชั่นการขายตัดราคา รวมถึงมีเกณฑ์ที่จะโดนเลียนแบบหรือก๊อปปี้สินค้าของตัวเองนะคะ มีคนที่เอาสินค้าคล้ายๆกับคุณไปขายเหมือนกัน แล้วก็ทำโปรโมชั่น หรือว่าขายตัดราคาประมาณนี้นะคะ มันมีเกณฑ์เกิดการแข่งขันแบบนี้เกิดขึ้น ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูให้ดีนะ ส่วนสำหรับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลที่ทำงานประจำอยู่นะคะ เป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศหรือข้าราชการนะ ในช่วงเดือนนี้ไม่อยากจะให้ไว้ใจใครค่ะ อยากจะให้ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง อะไรที่คุณทำได้ให้ลงมือทำเอง อย่าพยายามไหว้วานคนอื่น สมมุติว่าตำแหน่งของคุณใหญ่โตเป็นผู้บริหารนะคะ คุณควรที่จะไว้ใจคนที่เขาไว้ใจได้จริงๆ อย่ากระจายงานไปทั่วมากจนเกินไปนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนไม่หวังดีนั่นเองค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ปัญหาที่จะเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามีปัญหาหลากหลายด้านหลากหลายเรื่องราวมากเลย แต่ข้อดีคือคุณสามารถจัดการ คุณสามารถที่จะบริหารกับปัญหาเหล่านั้นให้หมดสิ้นไปได้ในที่สุดค่ะ เอาใจช่วยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลกันทุกท่านนะคะ ต่อมาเรามาดูที่เรื่องการเงินกันบ้างค่ะ สำหรับในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ถือเป็นเกณฑ์ที่ดีค่ะ กลับกลายเป็นว่าชาวตุลท่านใดที่ติดขัด มีปัญหาช็อตในเรื่องของการเงินนะคะ หมุนไม่ หมุนเงินไม่ทันชักหน้าไม่ถึงหลังประมาณนี้ค่ะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรักจากคู่รักเป็นอย่างดีค่ะ จะมีแฟนจะมีคู่สามีจะมีคู่ภรรยามาช่วยเกื้อหนุนคุณในด้านการเงินเป็นอย่างดีทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีตุลนั้นสามารถที่จะหมุนไปได้จนถึงสิ้นเดือนค่ะ ถามว่ารายจ่ายเยอะไหมในเดือนนี้ก็ค่อนข้างจะมากเช่นเดียวกันนะ ส่วนมากแล้วก็จะมีการจ่ายไปกับเรื่องของ บ้านรถที่ดินประมาณนี้ค่ะ ไหนจะซื้อของเข้าบ้าน ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน ซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานาเข้ามาในบ้านหรืออาจจะเจอกับของเสียของซ่อมนะคะ แล้วคุณก็ต้องนำไปซ่อมนำไป maintenance ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายเหล่านี้เกิดขึ้นนะ บางทีแอร์เสียก็ให้ช่างมาซ่อม บางทีทีวีเสีย ซ่อมไม่ได้ต้องซื้อใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเรื่องของการใช้เงินเกี่ยวกับภายในบ้านเกิดขึ้น และสำหรับบางคนก็อาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของยวดยานพาหนะรถยนต์นะคะ หรือมอเตอร์ไซค์หรือว่ายานพาหนะส่วนตัวของคุณอะไรก็ตามแต่นะคะ อยากจะบอกว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ใช้จ่ายไปกับเรื่องเหล่านี้นั่นเองค่ะ แต่ถามว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นสามารถที่จะหมุนเงินไปจนถึงสิ้นเดือนได้ไหม ต้องตอบเลยว่าได้ค่ะ อย่างที่บอกไปคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินพิเศษพิเศษจากคนรักคู่รัก และใครที่ไม่ได้มีแฟนไม่ได้มีคนรักนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษจากคนใกล้ตัว ซึ่งสมัยมองว่าเป็นคนในครอบครัวอาจจะมาจากคุณพ่อคุณแม่ หรือญาติพี่น้องของคุณนั่นเองค่ะ ก็พยายามรัดเข็มขัดตัวเองสักนิดนึงนะ เพราะว่าในเดือนนี้อย่างไรก็ตามรายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ แต่สามารถหมุนได้สามารถจัดการได้ อย่าลืมวางแผนการออมเงินด้วยนะสำหรับชาวตุลนะคะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะเฮงรวยปังกันทั่วหน้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ